ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถตัว Premium Luxury มาให้ดูกันนะคะ เพื่อนๆเป็นเจ้าของได้นะคะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบทุกอย่าง บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ และคันนี้นะคะเป็น Toyota Camry hev Premium Luxury อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ไฮบริดที่เพื่อนๆนะคะต้องแบบทึ่งมากๆเลยนะคะ ขุมพลังไฮบริดนะคะที่ประหยัดจริงๆ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ล้านแปด วันนี้พลอยจัดให้เพียงล้านเก้าหมื่นบาท ประหยัดไป เจ็ดแสนหนึ่งเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับตัว Luxury นะคะ Premium Luxury นะคะ เขาจะ Premium Luxury สมชื่อหรือเปล่านะจ๊ะ นี่กระจังหน้าเท่ๆเลยค่ะ โลโก้สีฟ้านะคะ เป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟหน้า projector daylight ให้ครบชุด ระบบรักษาความปลอดภัยครบครันนะคะ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์รอบคัน และนี่นะคะ คือด้านหน้าของเขามาค่ะนี่ สีดำนะคะ ฉ่ำๆเลยทุกคนค่ะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ พร้อมยางคุณภาพดีๆ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นยาง Bridgestone ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกด้วยนะคะ ได้กล้อง สามร้อยสิบ องศาค่ะ สามารถมองเห็นได้รอบคันเลยจ้า มือจับนะคะ เป็นมือจับโครเมียมแบบนี้ค่ะ กรอบหน้าต่างนะคะ เดินลายเส้นโครเมียมมาให้ด้วยค่ะ และนี่นะคะคือโฉมของเขานะคะ ที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ ดีไซน์ปราดเปรียวนะคะ แบบสปอร์ต luxury สุดๆเลยนะคะ Camry Hybrid hev นะคะ เซ็นเซอร์หลังกล้องหลังมาให้นะคะ แล้วก็ภายในพื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ นี่แตะปุ่มยางนะคะ ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ก็เปิดขึ้นไปนะคะ ได้พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ที่กว้างเลยทีเดียวนะคะ แผ่นรองยางมีมาให้ครบนะคะ นี่มีประตูโดราเอมอนนะคะ ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ประตูเล็กๆนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถหยิบของได้โดยที่ไม่ต้องลงจากรถเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในนะคะ มาดูกันสำหรับ Camry Luxury Premium คันนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะนะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสวยๆ แต่จะบอกว่าไม่ใช่เบาะหนังธรรมดา เป็นเบาะหนังที่มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag แล้วก็ยังมีเบาะนะคะที่ปรับไฟฟ้าได้นะคะ ระบบที่ให้ความสะดวกสบายสุดๆเลย เพื่อนพร้อมไหมคะ เดี๋ยวพลอยจะทำให้ดู นี่นะคะ พับเบาะลงมา พับที่วางแขนลงมานะคะ ที่พักแขนลงมานะคะ ที่วางแก้วนะคะ ลักชูสุดๆเลยนะ กดปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็เราสามารถปรับเบาะขึ้นลงได้นะคะ นี่ปรับขึ้น ปรับเอนนะคะ อุณหภูมิเบาะนะคะ อยู่ตรงนี้เลยทุกคน คือมันเลิศมากนะคะ พรีเมียมสุดๆเนี่ย พลอยเห็นเองยังตื่นเต้นเลยนะ นี่สามารถปรับแอร์นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เปิดนะคะ เฉดด้านหลังได้ด้วยนะคะ ขึ้นลงแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็ปรับเสียงด้วยนะ จะฟังเพลงก็ได้นะคะ จากตรงนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้บริหารสุดๆเลยนะคะ สามารถควบคุมหน้าจอตรงโน้นได้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นระบบที่ให้ความสะดวกสบาย luxu สุดๆเลยนะ เอาล่ะนะคะ ที่พักแขนพับขึ้นแบบนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตรงนี้ต่อนะ มีช่องแอร์ให้ สอง ช่องนะคะ แล้วก็มี Lightning นะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี Lightning ให้ตรงนี้ สอง ตำแหน่งด้วยนะจ๊ะ อ่ะ พอนายขึ้นรถแล้วนะคะ เราก็ปรับนะคะ ให้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ให้เป็น space นะคะ ของอ่าผู้บริหารเลยนะจ๊ะ อาจจะงงว่า เอ๊ะ ตรงนี้ปรับเบาะให้คนนั่งข้างๆหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ปรับเพิ่ม space ตรงนี้ให้นั่นเองนะจ๊ะ เพื่อนๆทราบกันดีแล้วแหละ โอเคนะคะ let's go นะคะ let's make a move โอเค สำหรับภายใน นี่นะคะ ที่นั่งคนขับล่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากแผงประตูเลย เพื่อนๆเห็นไหม กระจกเนี่ยปรับพับไฟฟ้าได้ Memory Seat Set ได้ สอง ที่นั่งนะคะ สองคนเลย สองท่านเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ได้ชุดเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะยังปรับแบบอุณหภูมินะคะ ที่เบาะได้ด้วยนะคะ คือเบาะติดแอร์เลยแหละทุกคน <laughs> ลักชูไปไหนเนี่ย ฉันเองก็ตื่นเต้นนะเนี่ย นี่กดปุ่มวิวนะคะ ก็จะได้เห็นรถตรวจสอบรอบบริเวณรถเพื่อความปลอดภัยดูสิ ว้าวไหม คือได้ดูกันรอบคันอ่ะ อ่า รอบคันเลยนะจ๊ะว่าฉันจอดอยู่ในบริเวณที่ปลอดภัยนะจ๊ะสำหรับเมนู Home นะคะ ก็เข้าเชื่อมต่อได้ทุกระบบเลยนะคะ เมนูที่เข้าเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ก็เป็น basic นะคะ แต่ไม่ธรรมดานะ เรามีแอปพลิเคชันอื่นเพิ่มเติมที่จะอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆได้ด้วยนะคะ นี่ก็ปรับแรงลมกดปุ่ม เอ ซี กันได้เลยนะ เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ เป็นแอร์ที่สามารถนะคะ คือปรับแบบ Nano E ได้ด้วยอ่ะทุกคน คือเป็น B Zone ตรงนี้ได้นะคะเลิศมาก โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กล้องหลังนะคะ ก็ถอยทีก็สามารถเห็นได้รอบคันเลยนะจ๊ะ ระบบเสียงเพลงคือแบบทำมาได้แบบสุดพลังมากๆนะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction แจ้งเตือนก่อนชนออกนอกเลนนะคะ แจ้งเตือนให้หมดเลยนะคะ Paddle Shift อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้หมดเลย speaker รับสายวางสายได้หมดนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ ทุกครั้งเลยนะคะ นี่คันนี้ก็เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์วิ่งไปแค่แสนนิดๆเองนะทุกคนนะคะ ถือว่าประหยัดกว่าคุ้มกว่าแน่นอนนะคะ มีแอปพลิเคชันต่างๆ รองรับให้ตรงนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ Book Service ติดรถมาให้ด้วยนะจ๊ะ สวยจริงๆ คันนี้นะคะ อ่ะ ปรับแอร์กันได้เลยนะคะ มาในส่วนของการขับขี่มี Eco Mode Normal Mode แล้วก็มี Sport Mode นะคะ แบบนี้มาให้ อี วี Mode อยู่ตรงนี้ Brake Hold เบรกมืออยู่ตรงนี้แล้วนะคะ และนี่แหละคือปุ่มนะคะที่ปรับแอร์นะคะที่เบาะได้ด้วย คือ ฮ่านะคะขึ้นรถแล้วแบบสบายขนาดนี้นะ ไม่อยากลงจากรถเลยอะทุกคน เลิศมาก นะคะ มีแอร์นะคะออกมาให้นะคะให้ด้วยนะที่เบาะนะคะอ่ะอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะที่แบบ ขึ้นรถคันนี้มาแล้วไม่อยากลงนะคะ ยังไม่พอนะ มีซันรูฟให้ด้วยนะจ๊ะ เปิดรับลมรับแดดได้เลยนะคะ โซนตรงนี้นะคะ ม่านบังแดดสไลด์เปิด นี่นะคะ ซ้ายขวาตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนเจอพลอยอยู่ตรงนี้ค่ะ นะคะ นี่ ได้กระจกตัดแสงรบกวนนะคะ กระจกมองหลังนะคะตัดแสงรบกวนให้นะเพื่อนจะเปิดซันรูฟได้ เลิศมาเลิศมา นี่จ้ะนะคะคันนี้เอาไปเลยที่ล้านเก้าหมื่นเท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นแปดไม่เกินสองหมื่นเพื่อนๆมีเครดิตดีๆนะคะ เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะจ๊ะฝากกันไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะคะ รีวิวไปก็ตื่นเต้นไปนะสวยมากๆเลย Camry hev ตัว Premium Luxury ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ประหยัดกว่าคุ้มกว่าแน่นอน ออกรถกับพลอยใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างค่ะ